นี่ <laughs> สบายดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเด้อ เอฟ ซี เบอร์สุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องรัฐสาววาดิน <laughs> สาวสาวลาวาดินพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ทุกคน จะเอกะยังอยู่อุบลคือเก่าพี่น้องปืด มื้อนี้คนคือหลายเป็นพิเศษแต่ <laughs> ปืดมา ว่ามาแต่ไสนี่คือหลายแท้ <laughs> ปาดพี่คนดูคนมันเฮา
สวัสดีครับ
เอาแม่นหน้าบ้านเฮาอยู่บ่ได้ฮะ
บอ
เอ้า
หน้าบ้านพี่นุชเนาะ
อืม
มัน มันบังวิสัยทัศน์มันบังกล้องอะนะกล้องมันสาดบ่ได้
ว่า โอ้กล้องวงจร
เลยทำความสะอาดให้พี่นุชนะ
เออ
พี่นุชอยู่ผู้เดียว
เป็นอ่าเพื่อนบ้านที่ดี
แม่นเป็นเพื่อนบ้านผม
อืม
ครับ
มีดเฮาสิบ่เขียวโบบ่
เออ มัน
ของแท้อยู่บ่ล่ะเนี่ย
ของแท้ของแท้ของแท้ ตาแข
<laughs>
ทัศลากร
พู้นรู้จักฮอดเพลงของแท้อีกทางดังก็ได้ เออ
โอ้หากเลิกงานเนาะเนี่ย
บ่
เพิ่งเลิกงาน
สีค่ำๆ คิดฮอดบรรยากาศฝนตกเนาะ จับปลาอยู่คลอง
อืม
อืด อยู่คลองตัวนี้ มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง มื้อนี้เราก็สิทำความสะอาดสวนเด้อฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้
นั่นหน้าบ้านเรานั่นน่ะ
บ้านเราแหน่เด้อเออ
ชาดะมันใหญ่แล้วนะ
ให้ทีมงานเราแหน่เด้อทุกคน <laughs> เออมันคือเหลืองแท้เนาะ หน้าบ้านเราพี่น้อง เออโดนเด้อบ่ได้ถ่ายคลิปหน้าบ้านนี่พี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดน้อ
หน้าบ้านกันแรงๆนะช่วงนี้ หน้าบ้านก็หน้าบ้านก็บ่สดชื่นหรอก
<laughs> เออ วู้ <laughs> วนๆ เป็นวนๆอยู่
มันหกได้ลูกเอากองไว้ลูก
ดินละเมียนเด้อ ไผบ่เมียนนี่ตีก้นเด้อ <laughs> ปื๊ดนั่น พี่สาวเราก็มาแล้ว ว่าอัน มี เอฟ ซี อัน มี เอฟ ซี ถามหาต้นมักยมเนาะเพราะว่าน้องรัฐบอกว่าสิถ่ายคลิปต้นมักยมมื้อนั้นก็บ่ได้ถ่ายจักเที่ยจนว่ากินไปเบิดครึ่งกกแต่พี่น้องเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่ง อันนั้นก็ต้นมะฮุ่งหลังบ้านเราข้างบ้านแม่นหลังบ้านพี่น้อง อันนี้ต้นนี้มันสิแบบว่า ชุ่มชื้นแบบว่าสดชื่นแหน่เพราะว่ามันอยู่ใกล้ คลองน้ำแต่ว่ามาแถวกลางนี่มันก็สิเหี่ยวๆเหลืองๆน้ำบ่พอ ว้าว อากาศปู้ก็จะตับสิแตกพี่น้องเอ้ยอากาศอยู่วารินร้อนคักอยู่อุบลนี่บ่รู้แต่ว่าบ่อนอื่นน่ะสิอ่า อากาศดีหรือบ่เนาะช่วงนี้ก็คิดฮอดแต่ปากช่องอยู่เด้พี่น้อง อากาศแนวนี้เนาะนี่มาเบิ่งต้นบักยมเราคือเก่าพี่น้องปื๊ดเบิ่งสะออนยังวะน้องรัฐก็กินไปเบิดไปหลายอันนี้หลายพวงเลยแต่แต่เพียงนี้ลงมาน้องรัฐกินเบิดเลย จนมาฮอดแถวนี่มาแต่ไสอีกนี่ปื๊ดนี่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งสิหาขวดงามๆให้เบิ่งปื๊ดไปทำสวนปื๊ดตัวนี้แฮ่งคักพี่น้องป๊าดสะออนสะออนปื๊ดนี่แหละ เสียดายแต่ว่ามันบ่ส้มซื่อๆพี่น้องเอ้ยบักยมหวานหวานเบิ่งแหน่เป็นตาสะออนคักโอ้เอาตัวนี้อุ๊ยเหี่ยอืม
ตายโอ้บริษัทแจกเออให้อภัย
มื้อนี้เขามีโบนัสเด้
เป็น เป็นจั่งใดอ้ายกับน้อง คือถือมีดถือไม้ผู้ละอัน
กินซ่าจนจอยบ่ล่ะมีผู้ใดสนับสนุนซ่าให้แหน่เด้อซ่าเบิดแล้วเด้อ
ชาเบิด <chuckles>
เบิ่งอยู่เลยค่ะถ้าเบิดนี่บ่แม่นขายพี่น้องกินเอง
เอา เอฟ ซี ซื้อให้เนาะ เอฟ ซี ซื้อเบิดแล้ว
มาอนามัยสวนพี่น้องมื้อนี้
อิหยังนะ
อนามัยพัฒนา
อนามัย
<laughs> อนามัยสวน
ตบแต่งตบแต่ง
อ๋อ <laughs> ถือมีดถือไม้ผู้ละอัน
เออมื้อนี้อันนั้นเฮียซื้อ เค เอฟ ซี ให้พนักงานแต่ละคน
น้อ เพิ่นลาภปาก
ถือมานำเด้บ่ได้กินอยู่พุ่นอีก
โอ้
ไสของฝากเจ้าไปเอามาเบิ่งเบิ่ง
อยู่ในอัน
มีหยังล่ะของฝากข้อย
บ่ ของฝากน้องรัฐแหม
เอ อไว้หั่นล่ะเออเซอร์ไพรส์เนาะบ่ไว้กินหั่นล่ะ
อ๋อ
คิดอยากกินไก่ทอดพอดีเลยสมปากอีกแล้วหมานปากอีกแล้วทุกคนมื้อนี้
ครั้งแรกเลยนะ ที่จะเคยได้กินเลยวันนี้
อืม
ว่าบ่แม่นดอกเดี๋ยวเสร็จอาภูมิอีก
ไม่เคยกิน ว่ะ
เฮียเราคือใจดีแท้ซื้อเค
เราให้พนักงานทุกคนมีเป๊ปซี่พร้อมอีก
เอฟ ซีแจกเลย พี่ก็มีเป๊ปซี่มาหนึ่งขวด
เออ
แม่
เป
ข่อยิ
ดคือสิพากันเพิ่มน้ำหนักแถวบัดนี้
มามามาเบิงมาเบิง
พรุ่งนี้ก็รถกัน
มาเบิง
โอ้บ่แล้วดอกเนาะ
มาแล้ว อยากอวดแห้ง
ต้องตาตับซื่อๆเลยเนาะแต่ละคน
เออ
อยากอวดแห้ง
ถือมากก็คือพี่น้องมื้ออื่นมื้ออื่น
อืม
มื้ออื่นเฮาบ่ได้เฮ็ดงาน
อืม
ถือมาคือ
วันนี้เรามีเสบียงมาตุนมาสู่กันกิน
อ่ามื้อนี้อาหารคือสิเกิดค่ะพี่น้อง
เออใส่ของเจ้าอยู่ในถุงเขียว
โอเคใจดีค่ะ
อืม อันนี้รถประจำตำแหน่งน้องลาดเด้อทุกคน
แม่
ขี่ไปเฮ็ดงาน
เต็มมันเบิด
<laughs> ว้าวโอ้
นี่
โอ้
กล่องใหญ่อยู่เด้อ
ทำไมทุกคน
ดูของฉัน
โอ้เปิดอันนี้เต็มอยู่พี่น้อง
ขอบคุณนะ
อันนี้ของ
เต็มมายะ
ขอบคุณ
กิ๊กอืม
ขอบคุณบริษัทโตโยต้ามีรัก
โอ้บริษัทคือให้
อันนี้
หมูกระทะ
เป็น
อ่าที่ชอบ
สุดยอดเลยนี้บริษัทนี้ทุกคน
คือดีค่ะแท้
ให้หมูกระทะมากินนำกันอยู่ในครอบครัว
อันนี้นี่ป้าเฟิร์มมาจากนี่
ตัวนั้นคือถุงยางชีพ
โอ้มีถุงยางชีพให้บ่นี่นะเอาเอามามึงมามึง
คือสิดีเนี่ย
คือดีแต่บริษัทนี้
ของน้องลาดก็กล่องบักใหญ่เลย
คุณไปเฮ็ดงานบ่กี่มื้อได้ของของฝากพี่น้อง
เออ แต่ถุงยางชีพเรามีหยังแหน
เมืองทุกค่นน้ำมันพืช
น้ำปลา
น้ำปลาโอ้ไม่ต้องซื้อในโดนเติบเลยรสดี
รสดีสองห่อด้วยน่ะ
อืม
พวกแฟบพวกน้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะโอ้แจกครบชุดทุกคน
อิโนโมโตะก็มีถุงครึ่งโล
แล้วก็น้ำยาล้างจาน
มาม่า
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆ
สี่ห่อป๊าด
ถุงยางชีพยังวะ
ถุงยางชีพของพนักงานเนาะของพนักงานจนเท่ากับได้กินน้ำละ
ยังชีพทุกคน
เออยังชีพทุกคน
ยังชีพทุกคนในบ้าน
เออ
อันนี้ก็อยู่บริษัทเพิ่นม
บริษัที มีฟังไทยที่ดี
แถลงนโยบายปีละ
ผู้ใดเนาะ
แต่
ครั้ง
ไผเป็นสปอนเซอร์อันเติมน้ำมันพาน้องรัฐประจำด่านเนาะอื่นเนาะ
อืม
เอ้ย มื้ออื่นเราหยุดบ่ โอ้ ลืมไปว่าวันหยุด
อ่าถ้าสปอนเซอร์เลยน้องรัฐ
คันสิเบิกเงินก็บ่เฮ็ดงาน
ถ้ามีสปอนเซอร์ก็ได้ไปส่งนะ
บ่ต้องเบิก เอาเงินเรานี่ล่ะไปตามมีตามเกิด
เออก็เลยแบบว่า จำจำด้านนี่คอดๆเอ้าซิซะ
เอ
แล้วสิบ่กินหยังเลยตลอดทางสิกินไปแต่เฮือนแล้วผม
อ บุ้ย ห่อข้าวไปนำบ่
เออเพราะว่าอันจำด้านมันก็เบิดหลายแน่เนาะสำหรับแบบว่าขาไปแล้วก็ขากลับเนาะบ่คือแบบว่าเราไปแล้วมันก็เบิดครึ่งหนึ่งว่าซั่นซะอันนี้เราเข้ามาไปแล้วก็กลับมันก็สิเบิดหลายแหน่เทิงค่าอ่าค่ารถ
อืม
ค่ารถก็มีสองต่ออีกพี่น้องเอ้ยจากบขสไปหาบขสจากบขสก็ไปหาด่านอีกเนาะ
จากบขสไปหาบขส
อืม
อืมเผื่อมีผู้ใจดีเติมน้ำมันให้
ผู้ใดสิ
เดี๋ยวสิพาไปเดี๋ยวสิไปส่งรถ
เนาะ
มีแต่รถบ่มีน้ำมัน
ไปฝั่งลาวเลยบ่
มีแต่รถได้บ่มีน้ำมันเนาะอยากกรอบทุกคนช่วงนี้อยากกรอบคือกันโปะ
แดดมันแห้ง
โปะใส่แต่รถนี่หมดแล้วตอนนี้นี่
ช่วงนี้แดดมันแห้งก็ได้กรอบ
เออ ถูกต้องแล้ว
เออตากแดดได้มันก็ได้กรอบเอ้าสิเบิ่งอันนี้ก่อนเบิ่ง
ไป
อืมยังยัง
บ่
เมนูเมนูแลงเรามีหยังมื้อนี้ไสเค
อย่าเพิ่งกิน อันนี้
เอฟ ซี เจ้า
ยังบ่ทันได้เปิดเบิ่งเด้นี่
ใ
โอ้แล้วซื้อให้
บ่ทันเห็นหน้าตาเด้นี่
ส
แล้วแบ่งให้บ่หรือซื้อให้กล่องหนึ่ง
ว่าซื้อ
ซื้อให้เลย
โอ้ซื้อให้กล่องหนึ่งเลยตัวนี้
ผู้ใดละกองป๊าดเป็นเซต
เออ
อื
เลย
ม
มีน้ำเป๊ปซี่น้อยให้อีก
ปื๊ดผู้
มี
แต่นี่ก็สิบ่สองร้อยกว่าบาทแม่นบ่
ภาพ ประมาณร้อยกว่าบาท
เนาะร้อยกว่าบาท
ร้อยโอ้ยมีเป๊ปซี่ประมาณร้อย
กลัว
ร้อยสี่สิบเก้า
หกสิบอืมร้อยหกสิบประมาณนี้
แม่น
คูณห้า
ก็ดีเนาะ ขอบคุณขอบคุณ
ห้าคนอู
เออ
อัน
้
ขอบคุณ
น้องรัฐเพิ่นไปเป็นแม่บ้านเนาะเป็นแม่บ้านอยู่อยู่ร้านตองหา
ขอบคุณอ่า
ร้านวัสดุร้านอะไหล่
อะไร ร้านอะไรขายอะไรพวก
เออ
เดี๋ยว
อะไรรถนี่แหละครับทุกคน
อยู่นำหมู่นี้ล่ะทุกคน
แม่
แม่นอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแหละเนาะก็จังว่าหาน้องก็อยากมีรายได้ไป
น ก็ให้ก็ให้รถไปขี่ประจำตำแหน่งคันหนึ่งให้ไปให้มาเอง
แม่น
อืม
ก็สิ้นทางอยู่แล้ว
ประมาณกิโลหนึงนั่น
อ้
ซิก
แหละ
า
แซกซิกแซกอยู่เขา
ทุกคน ถ้า
เก่ง
จะแนว
รวมแล้วก็ประมาณกิโลเนาะมันกิโลหน่อยๆ
แล้ว
ฮอดบ่
นี่แหละ
บ่ฮอด
เออประมาณตีไปกิโลหนึง
ไปกลับหนึ่งกิโล
มันอ้อมๆเนาะ
โอ้โห
ไปกลับหนึ่งกิโล
สองกิโลขี่รถ
แม่น
ประมาณสี่นาทีก็ฮอดกับไฟแดงเด้
<laughs>
ใกล้
ล่ะ
สัมพ่อ
ติดไฟแดงก็สองนาที
สัมพ่อซุมื้อนี้เพิ่นตื่นสวย
มื้อเช้านี่ตื่นสวยบ่ได้ห่อข้าวบ่จักมื้อนี้บ่ได้ห่อข้าวบ่วะ
<laughs> เออ อาบน้ำแปรงฟันไปเลย อ่ะถุงยังชีพเราไปเก็บไปเมี้ยนไว้
ได้อะ อืม
ไว้กินหลายๆมื้อ
เออ
อันนี้หมูกระทะเราก็ปาร์ตี้เย็นนี้ กับ เค เอฟ ซี
เอ้าลืม
เบิดบ่ล่ะอันนั้นไปอันนี้
ไปทุกคนมื้อแลงเราจัด
กินแต่หมูกระทะเนาะเราก็ซุมื้อซุมื้ออยู่เนาะ
แบบว่า อาหารก็พอได้กินอยู่
ซื้อน้ำแข็งครับ
อืม
แต่ว่าเงินแต่บ่มีติดถุง
เออ อยู่อย่างประหยัด
หลังบ้าน
นี่แหละเอาไว้เออเอาไว้สต็อกข้างล่างแม่น
เราเก็บอยู่อันนี้ก่อนเนาะ
ตามอุบลสิถ่ายคลิปแล้วเด้อพี่น้อง
อืมเดิม
มื้ออื่นมื้ออื่น
ฮะ
มื้ออื่นบ่
ฮะ
ตามอุบลสิถ่ายคลิปแล้วเนาะ
แจ้งข่าวเลย
ฮะ
แจ้งข่าวไปก่อน
ฝากเอฟ ซี
ฮะ
ฝาก เอฟ ซี ไปติดตามเด้อ
ในระยะ รายเดือนมากเลยทุกคนเนาะ
กะ
เดือนละคลิปก็เอาละมื้ออื่นอ่อน
ก็อยากให้ถ่ายอาทิตย์ละคลิปซะสิบ่ได้บ่
เอ อสิพยายามเนาะ
เออย้านแบบช่องมันมันสิหลุดไปแบบ
ขอ รถคือบางหันบางหันน่ะเคยรถละเทื่อนึง
เออ อย่ามันรูดไปซื่อๆสินะเสียดายเวลาที่เราสร้างมา
ให้ เงินบ่ขึ้นละเทื่อนึงก็บ่เป็นหยังเนาะโดนๆได้ถ่ายเทื่อก็เอ้า
อืม
เดี๋ยวสิถ่ายฝากไว้ก่อน
เอ๊ะฝากมื้ออื่นมื้ออื่นจักโมงมื้ออื่นนี่
บ่บอกแล้วรอติดตามเนาะว่าสิเป็นจั่งใดว่าสิ
อ่า ตาติดตาม
ไปไสมาทางใดเนาะทุกคนเนาะ
สิไปหาผู้ใดเป็นพิเศษบ่นี่ฮึ
อืม
หาจังว่าอยากแกล้งขอแกล้งข้าวนี่ฮึ
ไปหาคนดังมื้ออื่นสิไปหาคนดัง
บ่สาธุโทพี่น้อง
คนดังไฟ
มีนอกมีนัดอีกปื๊ด
คนดังไฟ
เฮาก็บ่มีนัดนำเขา
มื้ออื่นเพื่อได้พ้อคนดังเนาะทางทางปากเซ
บ่ เอ้ยน่ะถ้าว่าบ่ให้บอก
โอ้โอ้
ถ้าว่าบ่ให้บอก
สามารถบ่บอกมัน
เปลี่ยนมาจักหน่อยนี่ก็เลยบอกเจย
เออ เฮ้ย แฟบแฟบ
อะไรเนาะเออ
แฟบไปไว้พูนเจ้าสิเอามาใส่เป็นอาหารบ่ได้เด้หญิง
ลืมข้าว
น้ำแข็งเรามีไหมนี่
น้ำแข็งเหรอ
น้ำแข็งไม่มี มีนิดหน่อย
น้ำแข็ง น้ำแข็งมีน้อยเดียวซื้อมาสักห้าบาท เออเอาใส่ตรงนั้นแหละ
เรื่องเฮาก็หกแม่เด้อพี่น้องเด้อบ่ทันได้เมียนเลยมาถึงหาแต่สิเลิกงานมา
อืม ต่างคนต่างเลิกงานมาพอกัน
จะความแม่พี่น้อง
โอ้ย
เออจักหน่อยก็มีชีวิตชีวาแล้วเพื่อนเฮา
ฮะ เป็นจั่งใด
ตอนนี้อันมันบ่ทันลงโตเด้เวลามันบ่ทันลงโตก็ยังแบบกะเวลาบ่ถูกสินะเฮาสิลืมแต่อ่ะจักหน่อยจะเจอกันพี่น้อง
อืม โอเค
กับหมูกระทะเฮามื้อแลง
<laughs>
เออเสียงซีดซาดซีดซาด
ฉีดแล้วเนาะทุกคนเนาะพร้อมแล้วเด้
สุกอยู่บ่ล่ะนี่
สุกแล้ว
คือยังขาวอยู่
อืมมันขาวแบบอบอุ่นมาขาวนะเนื้อเขาหมัก
บ่
เออเขาหมักดีมันบ่ดำเด้เขา
โอ้
ดีไฟค่อยๆนะ
เห็นบ่มื้อนึง
แล้ววันนี้นา
เออ
คือลูกผู้วาบผู้วาบอยู่
คอยสิไหม้
ดีไฟค่อยๆเอา
นาจนสิไหม้แล้ว
เออ
น่าจะสิมาแล้ว
มาพี่น้อง
มาเด้อทุกคนกินนำกันแซ่บ
กินแล้วบ่จังว่าแซ่บนี่
ๆยัง
เอ้า
กันไปแรกนี่ได้กินนั่นปะอันร้านเหลืองต่ออีกนะ
เนาะ
อืม
เออมื้ออื่นสิบ่ได้บ่เฮา
ไปฟ้าวๆดอกมื้ออื่น
เนาะ อู้เวลาอันนี้อยู่ไปซ้ำกินแล้วก็มาเนาะ
ฮะ บอกกันไปมื้อนี้ทันอยู่นี่
บ่ทันดอกร้านปิดแล้ว
ทันเนาะ ร้านปิดสองทุ่ม
ปิดสองทุ่มแน่มันอยากไปหูเวลาเนาะ
<laughs> เอกไว้แล้วเนาะโอ้ยสปอนเซอร์สปอนเซอร์
เติมน้ำมันเด้อเติมน้ำมันให้อ้ายเด้อ
เออหาเบิ่งก่อนผู้ใดอยากสนับสนุนเนาะก็แซ่บคักบ่นะ
เขาเบิ่งกินหมูกระทะแล้ว
อืม
ผักกระทะ
<laughs>
มาม่ากระทะ
อืมเอามาซิเบิ่งอันนี้เฮา เอ็ม เค เฮา
เคเอฟซี
สิปิดคลิปเลยเด้อ้าวบ่ <laughs> สิปิดคลิปเลยเด้บัดนี้
เอา
ปี๊ด
เค เอฟซี เจ้านาย
อ่าโธ่ครั้งแรกเลยนะเนี่ยมามา เค เอฟ ซี ก่อนเนาะ
อันนี้สิซื้อให้
อ่ะแบตเตอรี่อ่ะม้วน กินหัวเอาเด้อ ยืด เออที่ชอบ มีซอสมาให้อีกขวดมีฮอตเช็ดชูมาให้อีกพี่น้องปื๊ด แรกแรก มีซอสพริกกับมะเขือเทศ ชิมดู เอามีเฟรนช์ฟรายน้ำอีก
อ่าก็
เป็นเหนือลงมา
อ่ะอ่ะเป็นแจกจักโมง
ตอนเที่ยง
คือบ่กิน ยังคือว่าเงื่อนอีก
โอ้ย
ถือมาเฮือน
คือมาได้คลิป
ยังคืนฮอดเอื้อยฮอดอ้ายอยู่เนาะ
อืม มันเขากินเบิร์ด มัน กินผู้เดียวกะว้าบ่แซ่บไหม มากินที่บ้านดีกว่า มา ชิมมันก่อนเป็นตาแซ่บ
เจาะอันนี้นะ
ได้อันนี้เขาเรียกอะไร
ไข่
อันวินแซบนะวินแซบนะ
บอกค่ะ
อืม เออเออได้ได้อืม <laughs> บ่ค่อย
จะได้ก็มีเสียงเหมือนกัน
<laughs> บ่ค่อยจะอันมีเสียงเนาะทุกคนเนาะเอา
เสียงสะท้อนเสียงสะท้อนเออราดซอสไปเลยซ้ำๆ
อืม
จำ
กว่าสิกินแล้วอันหมูกระทะเบิดพอดีทั้ง <laughs>
แซ่บเนาะ เสียดายแต่ว่าบ่ได้กินตอนร้อนๆ
อืมแซ่บคือเก่า
แต่มันก็แซ่บด้วยล่ะ
อร่อย ขอบคุณเจ้านายใจดีนะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะครั้งแรกของชาวลาวเลยที่แบบว่า
อืม
อยู่ลาว บ่มีได้แบบนี้นะ
ขอบคุณเจ้านายใจดีค่ะ
มาทายนะเบิ่งเว้ย
อืม
เอออัน
ขอบคุณหลายๆเด้
อืม
อผู้ให้เนาะให้มาจำได้ขอให้ได้คืนได้เท่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ผู้สนับสนุนโดยจากร้าน
อ่า
ตองห้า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 อะไรเนาะครับเนาะ
ได้
ขอบคุณเฮียกับ สอเด้อ
หมูหมูกระทะก็สนับสนุนมาจากโตโยต้า
อืม
อ่าอันหมูกระทะนี่ก็
อ่าโต
ได้ความสนับสนุนจาก ไอ้โตโยต้าดีลักครับผู้ใดอยากซื้อรถออกรถก็ <laughs> ทักทักกันเข้ามาเลยเด้อทุกคนเด้ออันแบรนด์โตโยต้าเนาะ
ถ้ามาบอกปันซื้อเป็ดซื้อไก่
ทุก ทุกรถเลยครับทุกรถเลยเนาะบ่ว่าแต่รถเก๋งรถหยังรถสี่ประตูรถเจ็ดที่นั่งทักทายกันเข้ามาได้
มีทุก อืม
น้องรักดอกบัวหรือว่าตามอุบลคนสีเกตก็ได้ครับผมทักทายกัน
ทุกรุ่น ติดต่อมาจ้า อ่ะเราก็สิได้ปิดคลิปแล้วเนาะ
เนี่ย
กะ ท่านอยากสนับสนุนน้ำมันก็ยัง อันนี้ยังยังท่านอยู่เลยนี่พี่น้อง
ยังตอนยังรับเปิดรับอยู่
เปิดรับสมัครเปิดรับสมัครผู้สนับสนุนหลัก
เออเปิด
อืม
ก็คือน้ำมันเนาะ รถนี่มีก็บ่มีน้ำมัน บัดบางคนมีเงินเติมน้ำมันหากบ่มีรถ
เอา
อ่ะจังได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นำเนาะที่เขามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาเฮาเนาะ
แม่
ขอบคุณใดๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุขสุขคนเด้อจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ
เออ อินเสิร์ตไหม อินเสิร์ต